ทำอะไร
นี่ทำอะไรดอก
<laughs> ฮะ
นี่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร และนี่เรียกว่าอะไร <laughs>
Mommy Mommy
ครับ
มีมุมอยู่ในน้ำก็อะไร
แมงมุมในน้ำตายไปแล้ว หายใจไม่ออกแล้ว
ใช่ ฮะ ไม่ใช่ ถ้ามีมุมน้ำกัดแล้วก็อะไร
ไม่รู้สิ แม่ไม่เคยโดนแมงมุมกัด
ตัวแล้วเห็นมีมุมน้ำที่เราไปที่นั้นที่ไทยแล้วอุ้ย
อุ๊ย อะไร อุ๊ย อะไร
นี่อุ้ยอะไรอยู่
ฮะ
โอเคแล้วทางนี้นะ
ทำอะไรอีก พอแล้ว <laughs> พอ
Mommy, I'm breakfast time. Now I'm breakfast, Mommy. I'm breakfast in the bun.
<laughs>